มีมีคนบอกดิวแซะบอส ไป ไม่เป็นไรครับยังไงผมก็เอ็นดูน้องดิวเสมอครับ สักวันหนึ่งน้องดิวก็อาจจะเข้าใจ ในบริบทของผม แล้วเรื่องของผม นะฮะเราไม่ว่ากันเราไม่ว่ากัน นะ ยังไงฝากส่งคลิปถึงน้องดิวด้วยน้องดิวธีรภัทร น้องก็ยังเป็นคนที่น่ารักสำหรับพี่เสมอ นะไม่ว่าน้องจะไปกับคุณกันและพูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับพาดพิงพี่ไม่เป็นไรพี่เข้าใจได้เสมอ หวังว่าสักวันหนึ่ง นะฮะมันจะได้เห็น ในทุกบริบท ที่เข้าใจ ที่เข้าใจตรงกันและมีมาตรฐานร่วมกัน บางทีการไม่ถูกใจอาจจะ บางทีการถูกใจอาจจะไม่ถูกต้อง หรือบางที นะฮะ การไม่ถูกใจอาจจะเป็นเรื่องถูกต้องก็ได้นะครับ น้องจะค่อยๆโตขึ้นไปอีก โตขึ้นไป และ ขึ้นไปสู่ระเบียบปฏิบัติที่เราต้องใช้ร่วมกันในสังคม อันนี้พูดเรื่องจริงอันนี้พูดเรื่องเจอเจอที่เจนนี่ยังถ่ายรูปกับดิวเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ไม่ได้มีปัญหากับดิวเลยไม่ว่าน้องจะพูดอะไรก็แล้วแต่ พี่ ชื่นชมดิว พอพี่เจอดิวครั้งแรก คือดิวมากับพ่อแม่ซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่นั่นคือ impression หรือความประทับใจที่พี่รู้สึกว่า ดิวเป็นคนโอเค เออดิวเป็นคนดีแล้วก็หลายๆเหตุการณ์ที่เราได้เจอเจอกัน ก็ถือว่าเป็นความประทับใจ เป็นความประทับใจ ต่อให้ดิวไปออกความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็แล้วแต่พี่ก็ไม่ได้นึกจะโกรธดิวนะเพราะว่าดิวอาจจะไม่ได้ฟัง หรือไม่ได้เรียงลำดับ เรื่องทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าน้องดิวอยาก ติดต่อพี่ หรืออยากฟังเหตุผลของพี่บ้างในข้อเท็จจริง และสิ่งที่พี่ประสบ พี่ก็ยินดีที่จะแชร์ข้อมูลให้ดิว นะฮะเพราะว่า อย่างน้อยๆก็ เอาไป พิจารณาทั้งสองฝ่ายอ่า อันเนี้ย มันก็สามารถทำได้ แต่ถ้าน้องเขา มีมีอะไรนะอ่ะถ้าถ้าน้องเขามีข้อมูลพอแล้วไม่อยากจะถามพี่ เราจะตัดสินใจเป็นอะไรมันเป็นสิทธิ์ของน้อง มันเป็นสิทธิ์ของน้อง น้องน่ารักน้องนิสัยดี ตามเชียร์น้องอยู่ตลอดอยู่แล้ว ผมเป็นคนแพ้คนที่รักพ่อแม่เออ เพราะว่าผมชอบคนรักพ่อแม่ แล้วก็ประทับใจคนที่ดูแลครอบครัวพ่อแม่แล้วก็ พอเราโตขึ้นเราก็ต้องดูแลสังคมด้วย ถูกไหมฮะเท่าที่เราจะดูแลได้ผมไม่มีแบ็คอยู่ข้างหลังผมขับรถเอง ผมไม่มีการ์ด ผมไม่มีรัฐมนตรีผมไม่มีมาเฟีย ผมไม่มีใครเลย มีแค่ตัวคนเดียว นะลูกเต้าก็ไม่มี เพราะฉะนั้น ผมก็แค่ทำประโยชน์สูงที่สุดด้วยมือของผมเท่านั้นพอ